สี่สิบห้าปีที่แล้วครับภาพบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ รถเมล์กำลังวิ่งเข้าป้ายนะครับแต่ว่าวันนี้ที่จะให้ดูนั้นก็คือไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ชัย ที่สมัยก่อนนั้นนั่งกินได้นะครับแต่ว่าปัจจุบันไม่มีนี่ครับที่นั่งนั่งอยู่ทั้งหมดนี่แหละครับก็คือ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับจะมีคลองอยู่ นี่เป็นภาพจากหนังเรื่องไอ้ฟ้าผ่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ตอนนั้นผมยังไม่เข้ากรุงเทพนะครับ ผมเข้ามา สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็เคยไปนั่งกินมาแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเขาไม่ให้ขายกันแล้วนะครับที่บริเวณแถวนี้นะครับอนุสาวรีย์ชัย อีกที่หนึ่งนะครับที่จะพาไปดูก็คือ รถคันนี้แหละครับรถบขสสีส้มนะครับ ข้างรถเขียนว่ากรุงเทพร้อยเอ็ดนะครับกำลังจะมาจอดนะครับเด็กวิ่งขายของครับ วันนี้จะมี พระเอกของเรื่องครับหิ้วกระเป๋าลงมาครับคุณกรุงศรีวิไล สงสัยกันไหมครับว่าเป็นที่ไหนนะครับ อันนี้คือป้ายบขสเล็กๆนะครับที่มีธง เขียนว่าว่าไปอยุธยายี่สิบไปวังน้อยหนึ่งผมก็เลยสันนิษฐานว่าจุดที่จอดรถจุดนี้ก็คือ ท่ารถบขส ย่อยที่วังน้อยนะครับริมถนนพหลโยธิน ตอนนี้พระเอกก็คือคุณกรุงศรีวิไลนางเอกก็คือคุณ ลานาสุราวันก็คุยกันนักเลงมารวนนะครับนำโดยทีม น่าจะเป็นคุณน้อยเกตงามนะครับนี่จากหนังเรื่องไอ้ฟ้าผ่านะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผู้ที่สร้างเรื่องนี้ก็คือนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง คุณบุภาสายชนนะครับก็จะเตะจะต่อยกันแถวๆนี้แหละครับ นี่ครับ พระเอกก็ต้องเก่งนะครับ มีสโลว์ให้ดูเลยนะครับ นี่กระเด็นไปถูกร้านซาลาเปาที่ไม่มีซาลาเปาหรอกครับ คนต่อยกันต้องมีคนยืนมุงดูนะครับแต่นี่ยืนมุงดูแบบผิดปกตินะครับเพราะว่ารู้ว่าเป็นการถ่ายหนังนะครับก็มาดูพระเอกมาดูนางเอกนะครับดูเลยครับเด็กๆมอง <laughs> นี่มีภาพสโลว์ให้ดูอีกนะครับ นี่ครับ เอาล่ะนางเอกอยู่นี่ครับคุณลลนาสุราวรรณสี่สิบห้าปีมาแล้วนะครับ ต่อยเสร็จก็เดินตำรวจเข้ามาครับคุณไกรคันชิตเป็นตำรวจนะครับเข้ามาจะจับพระเอก นะครับ พระเอกจะกลับเข้าบ้านไม่ยอมให้จับครับ ดูคนยืนมุงข้างหลังสิครับ <laughs> สนุกดีครับดูหนังไทยเก่าๆเห็นบ้านเมืองเห็นผู้คนนะครับเห็นดารา เป็นภาพในอดีตนะครับสี่สิบห้าปีผ่านมาแล้วนะครับ นี่ครับคุณไกรคันชิต ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับคุณกรุง ตอนนั้นก็เรียกว่ากำลังดังเหมือนกันนะครับ หมดแล้วครับ